สวัสดีค่ะ สาวสุรินทร์มาอีกแล้วค่ะ วันนี้ วันนี้จะทำแหนมค่ะแหนม อันนี้คือ ก็ต้องให้มันเท่าเท่ากัน กล้องเห็นไหมคะ อย่างเงี้ย ก็ม้วน คือจะเอากระดาษให้มันเท่าเท่ากัน ม้วนม้วนไป พยายาม ชั่งก็สองขีด นะคะ ม้วนให้มันตึง ตึงเลยค่ะอย่างเงี้ย หนังยางรัด เหมือน ถ้าถ้ามัดเป็นถุงเล็กๆอ่ะมันจะช้าทำอย่างนี้ดีกว่าง่าย และเป็นแท่ง กินง่ายขายง่าย เห็นไหมคะ นี้เลยค่ะ ทุกทุกอันนี้ สองขีด คือพยายามชั่งมันเท่ากันมันจะได้สวยๆแล้วก็ จะได้เป็นเท่ากันความเวลาเราทอด หรือเวลา ตัดมันก็จะได้สวยๆ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ อย่างนี้จ้ะ นี่ แหนมหมูค่ะแหนมหมูแล้วก็ใส่หนังแล้วรอ รอให้เขาเป็นอีกสัก สองคืนก็กินได้ละ เนี่ย สวยไหมคะ อ๋อมันเหลืออีกอันนึงยังไม่เสร็จ แล้วสุดท้าย สุดท้าย ท้ายนี้ไม่ต้องชั่งนะ ใส่พริกด้วยค่ะใส่พริก เดี๋ยวเวลาคนกินจะได้โอ้ถูกใจ กัดโดนพริกเวลาเหนียม จะได้อร่อย เสื้อแขนยาว ค่ะ ไปตัดเลยค่ะ เขาไม่ใช้ถุง ใช้อันนี้ง่าย เร็ว เร็วแล้วก็ประหยัดอันนี้รู้สึกจะเล็กกว่าเขาอันนี้ เพราะว่าอันสุดท้าย สุดท้ายค่ะ นะคะ แหนมจ้า นี่ อันนี้จะทอดใหญ่ ม้วนดันเข้าไป ก็อาจจะอยู่ไกลหน่อยนะ ไม่งั้น ทำหมูสองกิโล หนังครึ่งกิโล แล้วก็เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำตาลหนึ่งช้อนชา พริก ทุกทุกชิ้นนี่มี พริก แท่งละสอง สองเม็ด
Deres største stjerner med, med De Bruyne og Hazard, så, så er det her, det er jo en gruppe, som har været sammen i rigtig, rigtig lang tid, så de,
แท่งละสองเม็ด อย่างนี้ค่ะ ใส่ให้ทุกแท่งเลย
de ved lige nøjagtigt, hvad der bliver forventet af dem, og hvad de skal gøre. Og de mangler det her stjernespil og den spiller her, store spillere her, så mangler de deres to bedste
เพราะ ว่าเวลากัดจะได้โดน อืมเห็นไหม
offensive
จ๊ะ
Og det er, det er svært for
แต่
De har også
นี้หน่อยนะจ๊ะ
man har masser af de ligger, de ligger nummer et på FIFAs verdensrangliste, og der kan man jo om man vil, om
ไม่มีคนถือ โทรศัพท์ ให้ต้องตั้งไว้ตรงนี้
rangering og point og alt det her,
ก็อย่างนี้เลยจ้า
Belgien er nummer et, dem der venter i Parken på tirsdag, England, det er nummer fire, Danmark er nummer seksten, hvilket er rigtig fint,
อื ม เยอะ สอง กิโลครึ่งเกือบ
men det er nummer et, der kommer til Parken og Krav.
สาม
Ja,
กิโล
<laughs> Der er ikke noget, jeg hellere vil, end at spille mod, mod de bedste hold og de bedste hold.
แท่ง ใส่กระดาษนี้หมุนอย่างนี้เลย
For, for, for både for spillerne, men så sandelig også for Danmark, der kan komme ind og vise, at jamen hør, vi kan godt spille fodbold her.
เร็ว อืมหนังยางหมด
Hvis vi gør en
ขอหยิบหนังยางก่อนนะคะ
så bliver øjnene rettet mod Danmark, mod det danske fodbold.
อืม
Ikke kun A-landsholdsspillere.
หนังยาง
Og så hvis man havde en lidt længere
เอาให้มันแน่นเลย
så kunne det også stå
จะได้ลมลมไม่ได้เข้าเขาจะจะ
to internationale som vi jo måler os meget med.
จะแน่น
Lade sig gøre. Selvfølgelig kan det lade sig gøre på svært, ja.
จ้า
Men dem skal vi også have med. De, de kan altså godt slå os. Ja, absolut. Vi skal lige have en ny pause, og så kommer vi altså endnu tættere på at se, om vi reelt
คนอยู่ในเมืองหนาวก็ทำแหนมได้นะจ๊ะ
Mod Belgien kommer Belgien
บ้านเราก็ห่อใบตอง
Godteposen blandt andet, når vi
แต่ที่นี่ไม่มีใบตอง ใบตองมันแพง ต้องสั่งเป็นอาทิตย์ถึงจะได้ถ้าซื้อใบตอง แต่ตอนนี้เครื่องบินไม่มีบินเท่าไหร่เนาะ แล้วของก็แพงด้วย ใช้งี้แทนได้ ของ อันนี้คือแหนม เดี๋ยวนะตัดให้มันสวยๆแล้วก็ตัดแต่งให้มันสวยๆจ้ะ เห็นไหมคะ ทำแหนมอันนี้สาวสุรินทร์ทำแหนมค่ะ สาวสุรินทร์ทำแหนม เห็นไหมคะ สาวสุรินทร์ทำแหนม สวยไหมคะ นี่ โอเคนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ